โดยที่ไม่มีสาเหตุก็คือง่ายๆว่าหลอกเอาสนุกนั่นแหละครับ ส่วนยูเลจะไม่เหมือนกัน ยูเลนี้จะมาให้เห็นเพราะความแค้นครับ พอเป็นแบบนี้ที่ชาวญี่ปุ่นเชื่อกันว่าโยไคก็คือสิงสถิตอยู่ในทุกๆสิ่งเลย พอเกิดภัยพิบัติต่างๆขึ้นมาก็ในสมัยโบราณญี่ปุ่น ก็มักจะอ้างว่าล้วนเกิดจากการกระทำของโยไคอีกด้วย กลายเป็นว่าน้องโยไคทุกตนก็คือรับเคราะห์ดวงซวยไป ซึ่งโยไคก็จะมีหลายตัวเลย ส่วนโยไคผมอาจจะมาพูดในคลิปถัดไป หากใครอยากฟังเป็นพิเศษก็คอมเมนต์ไว้นะครับ เรามาฟังเรื่องเล่าของชาวเน็ตญี่ปุ่นกันบ้างดีกว่า อันนี้เรื่องหลอนเรื่องจริงจาก อ่า ทู Channel เลยครับ เป็นแพลตฟอร์มคอลัมน์ของญี่ปุ่น เป็นนักศึกษามหาวิทยาลัยเกียวโตนะครับ ถ้าใครอยากไปฟังเรื่องเต็มก็ลองไปเปิดค้นหากันดูได้ครับ น่าจะยังเจออยู่ ผมย้ายเข้ามาในหอพักใกล้ๆมหาวิทยาลัยแห่งหนึ่งในเกียวโต ทุกอย่างดูปกติจนถึงคืนที่สาม ผมฝันว่าผมเห็นผู้หญิงผมยาวคนหนึ่งนั่งก้มหน้าอยู่ใต้บันไดตรงชั้นล่างของหอพัก เธอใส่ชุดขาว ผมปิดหน้าไว้เหมือนในหนังผีไม่มีผิด เมื่อผมตื่นมาตอนเช้าผมก็ไม่ได้คิดอะไรทำตัวปกติ แต่เริ่มรู้สึกเย็นๆทุกครั้งที่เดินผ่านตรงนั้น เพื่อนในห้องข้างๆก็บอกว่าอย่าไปมองบันไดนั้นตอนเที่ยงคืนเด็ดขาด แต่ก็อดใจไม่ได้ความอยากรู้อยากเห็นของคนเรานี่มันห้ามกันยากครับ ก็คืนนั้นผมลองแอบดู ผมเห็นขาของใครบางคนที่นั่งกอดเข่าอยู่จริงๆ ซึ่งได้ยินเสียงผู้หญิงกระซิบว่าคืนที่สาม คืนที่เจ็ด คืนที่สิบสาม พอนักศึกษามหาวิทยาลัยเกียวโตได้ยินแบบนั้นก็ย้ายออกทันทีครับ ในเช้าวันรุ่งขึ้น เจ้าของหอพักบอกว่า เอ่อ เคยมีนักศึกษาที่คอตตที่บันไดนั้นเมื่อหลายปีก่อน เพราะเธอถูกแฟนทิ้งและไม่มีใครช่วยไว้ทัน ก็ตรงตามคอนเซปต์ของยูเลทุกอย่างครับ แล้วก็ถ้าใครอยากเจอคืนนี้บังเอิญได้กลิ่นธูปก็ระวังกันไว้ด้วยนะครับ ฝันดีครับ